พื้นที่แบบไหนที่ไม่เหมาะกับการปลูกอ้อยนะครับ ถ้าหากว่ายังฝืนปลูกไปรับรองครับมีแต่เจ๊งครับ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ วันนี้พบกับครูแม็กเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาตัดอ้อยไปทำพันธุ์ครับหนึ่งอ้อยสูง 4 เมตรกว่านะฮะอ้อย 8 เดือนกว่ายังไม่ถึงไอ้9 เดือนเลยลานยังไม่เปิดนะฮะแต่ก็จะปลูกอ้อยข้ามแล้ง วันนี้ครูแม็กจะมาบอกว่าพื้นที่แบบไหนครับที่ไม่เหมาะกับการปลูกอ้อย ห้ามปลูกนะครับ อันดับแรก ก็คือพื้นที่ที่ระบายน้ำไม่ได้ สำคัญเป็นที่นาอย่างเงี้ยครับ ถ้าหากว่าน้ำท่วมเกิน 3 เดือนครับ อ้อยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต พื้นที่นาจะปลูกอ้อยงาม แต่ว่าจะต้องระบายน้ำให้ได้ ถ้าหากว่าพื้นที่ของท่านระบายน้ำไม่ได้ อย่าเสี่ยงปลูกเลยครับ เพราะว่าลงทุนกับอ้อยเนี่ยมันลงทุนเยอะนะครับ มันจะทำให้เราขาดทุนนะฮะเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันจะตายน้ำมันจะไม่ขึ้นเลยนะฮะ และพื้นที่อันดับที่2ก็คือห้ามปลูกอ้อยนะครับ ปลูกไปก็มีแต่เจ๊งก็คือ พื้นที่ที่เอาหน้าดินออก นั่นหมายความว่าพื้นที่ที่มันไม่อุดมสมบูรณ์ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เวลาเราไปปลูกอ้อยนะฮะจะบำรุงขนาดไหนดีขนาดไหนก็ตามนะฮะอ้อยมันจะไม่ขึ้นเลย อย่างมากก็สูงไม่เกิน 2 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นครูแม็กทดลองมาแล้ว 2 พื้นที่นี้นะครับ นั่นก็คือพื้นที่ที่ระบายน้ำไม่ได้ เวลาฝนตกมา น้ำท่วมเกิน 3 เดือน พื้นที่ที่มีน้ำซัมตลอดนะฮะเวลาฝนแล้วก็พื้นที่ที่ไม่อุดมสมบูรณ์เอาหน้าดินออกนะฮะตรงเนี้ยห้ามปลูกนะครับครูแม็กทดลองมาแล้วปลูกไปก็ อ้อยไม่ตาย มันก็เลี้ยงไม่โตครับ มันไม่คุ้มทุนกับที่เราลงทุนลงไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกรุณาครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป แล้วก็ให้เพื่อนๆของเราที่อยากจะปลูกอ้อย แต่ยังไม่ทราบข้อมูลได้รับรู้ด้วยนะครับ หรือว่าท่านไหนมีอะไรสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการทำอ้อยนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามครูแม็กมาได้ และจะทำยังไงครับ อ้อยให้มันสูงเหมือนกับครูแม็กนี่เห็นไหมครับนี่4 เมตรกว่าเนี่ยมันงามขนาดเนี้ยครับงามขนาดนี้แล้วทำอย่างไรครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้ ตรงนี้บอกตรงๆเลยครับว่าเป็นผลงานของครับปุ๋ยเคมีญี่ปุ่นรองพื้นนะครับ แล้วก็ใช้สามสหายนะครับในการฉีดพ่นทางใบลงทุนน้อยมากครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีท่านครับ